กลับมาร้านที่เราถ่ายไม่จบ อย่างนี้ป่ะวันนั้นอะ
เออ
ถ้าเป็นอะไรก็ ทำพินัยกรรมไว้แล้วเรียบร้อย คำเดียว ที่ปรารถนา สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ร้านที่เรียกว่า <laughs> ผมมาครั้งก่อนแล้วผมถ่ายไม่จบเมื่อหกเดือนที่แล้ว
ใช่ จะเป็นลมไหมเนี่ย
ก็เห็นแล้ว
อ้าว
วันนี้ในเมื่อกลับมาเป็นถนัดแดกภูทรและเสื้อก็หลวมโคกเลย
ตัวตัวใหญ่จ้ะ
สมัยก่อน สมัยก่อนถนัดแดกภูทรใส่พอดีนะเดี๋ยวนี้มันดูแลสุขภาพดีขึ้นก็เลย
อือหือ
หลวมหน่อยก็ กลับมาครั้งนี้หลังจากซี่โครงหักนะครับก็ มาร้านที่เราถ่ายไม่จบครั้งที่แล้วคุณถ่ายอยู่คนเดียว
เอาให้มันจบจบไป
<laughs>
เธอจะไม่จบปกติไม่มีไม่จบต้องจบ
แล้วมา แล้วก็มาเช้าเหมือนเดิมเก้าโมงเช้ากับสมเกียรติอาหารป่าโอ้วันนี้มีของฝากมาให้พี่ก็ด้วยเป็นไก่ซีอิ๊วหอมนะครับซื้อไปไหนมาไหนเดี๋ยวนี้ก็พกไก่ซีอิ๊วหอมไปฝากคนนู้นคนนี้
เออ ใช่แล้ว ใช่ค่ะ
เป็นของฝากแล้วก็ของขวัญได้ด้วยนะนอกจากหมูหันก็มีไก่ซีอิ๊วหอมนี่แหละเราหิ้วไปไหนก็ฝากคนนู้นคนนี้
เอาฝากลุงเขา
เดี๋ยวมาฝากลุงเขา พี่สมเกียรติครับไม่เจอกันหกเดือนเลยนะ
โอ้แค่นั้นแท้
ผมผมซื้อของมาฝากครับพี่
โอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมากไอ้
นี่ครับครับผม ก็วันนี้จะมาฝากท้องกับพี่อีกสักมื้อหนึ่ง
ได้เลยครับได้
คราวที่แล้วแทบตายครับ <laughs> บอกบอกตรงๆแทบตายเลยคราวที่แล้ว
ว่าเนี่ยของเผ็ด
ของเผ็ด
วันนี้ผมจะ เขาเรียกอะไรแก้มือ
เอาแบบเก่านะ
เหมือนเดิม
แบบเก่าโอ้
เออเหมือนเดิมทุกอย่าง
พี่เอามาเหมือนเดิมเลย
จ้า
นะเดี๋ยวผมรอที่โต๊ะเลยนะ
จ้า จ้าเดี๋ยวเราต้องคับพักหนึ่ง
ได้เลยครับ
ค่ะได้
อ่าได้
โอ
ค่ะ
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยครับ
้ย ไปเดี๋ยวไปรอที่โต๊ะ
แบบเก่าเลยนะ
เอา
โอ้
กลัว เอาก่อน เอาก่อนดิ
ให้เขากินอันนี้ก่อน
ฉันเหรอเฮ้ยไม่ได้
อย่าครั้งที่แล้วนายพูดแบบนี้ไปแล้ว อย่าอย่าขอร้องขอขอให้กินให้จบก่อน
เฮ้ย ฉันต้องต้องกินนี่ฉันต้องดูเดือดเลือดพุ่งเหมือนเดิมตักให้เธอก่อนเลยเนี่ยแกงป่าเขาคราวที่แล้วเธอกินแล้วเป็นไงคราวที่แล้วฉันบอกตรงๆนะได้เมนูเดียวใครที่ยังไม่เคยดูคลิปเก่าก็กลับไปดูได้นะครับกะเพรา
โอ้โหดู
ที่เราถ่ายไม่จบเมื่อหกเดือนที่แล้วก็คือร้านนี้เลยแล้วก็เป็นร้านที่เรียกว่า
ค่ะ
โอ้โหหลังจากนั้นนี่ผมแหยงไปเลยอ่ะแหยงแบบแหยงอาการกินแบบรสจัดไปเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งช่วงช่วงหลังๆมานี่เราก็รักษาเนื้อรักษาตัวด้วยเยอะด้วยเอา งั้นอย่างนี้แล้วกัน
ไข่ตุ๋นไม่กินก่อน
อ่ะ
ลองท้องหรือว่า
โอเคแหมเนี่ย
ฉัน ถึงเธอจะกิน ไอ้น้องจีไปแต่เธอก็ต้องอันนี้ก่อนอย่าเพิ่งห้าวใช
ก็ต้องป้องกันใช่ไหมอย่าห้าวอย่าห้าว
่อย่าห้าวโห
อ่ะ แล้วดูนี่นี่
ร้อน
อ่ะ อืม อืม
เออ ไฟยังเดือดอยู่เลยจะบ้า
อ้าวก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยลองดิ อืม อ้าวเธอลองก่อน
เอามาพักไว้ก่อน
เออ อ้าวพักทำไมอ่ะเข้าปากเลยสิ
ควันขนาดนั้นจะไม่บ้าบินเหมือนเธอหรอก
เออมา ไหนๆก็ไหนๆแล้ววะ เอาเว้ยวันนี้มีข้าวปนมาหน่อย เฮ้ย ถ้าเป็นอะไรก็ ทำพินัยกรรมไว้แล้วเรียบร้อย <laughs> อ่ะ อือหือ คือจะบอกว่า คำแรกก็รู้เรื่องเหมือนเดิม โอ้โห คำเดียว ที่ปรารถนาแล้ววันนี้ก็โอ้โห
สงสัยพริกน้ำปลาไม่ต้องได้ใช้แล้วมั้ง
ดู เนี่ยคำเดียวมาจริงๆมาแบบไม่ได้มาเล่นๆคำเดียวรู้เรื่อง แต่ว่ายังยังได้อยู่ ไม่เหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วนี่ เออน่ะเห็นไหมสะอึกมาแล้ว เดี๋ยวรออาการหน่อยครั้งที่แล้วนี่คำเดียวไปเลยลุกเดินพล่านทั้งโต๊ะเลย พัก รอดูอาการสักนิดหนึ่งก่อนที่จะเติมอะไรลงไป เดี๋ยวเอาแล้วนี่ก็แกงป่าด้วย เดี๋ยวขอไข่ตุ๋นอีกสัก
พักไข่ตุ๋น
หนึ่งที่
นี่วันนี้กินแบบละมุนละม่อมมากเลยอะ
กินแบบระวังตัว นี่มันปลากายเขานี่ร้อยแปดสิบบาทมาเป็นไอ้นี่เลยซาลาเปาเลยนี่ปลากายเขา มาอย่างงี้ก้อยเธอกินกะเพรายัง
ยัง
ยังไม่ลองแกงป่าเลยเฮ้ยแต่วันนี้ สู้ได้วันนี้ สู้ได้
ตอนที่คุณลุงบอกว่าเอาเหมือนเดิมนี่ตาคุณลุงก็เป็นประกายมากเลยนะ
เหรอ
ใช่
เอาแบบเก่านะ
เหมือนเดิม
แบบก็โอ้
เออเหมือนเดิมทุกอย่าง
พี่เอามาเหมือนเดิมเลยเขากะทำอะไรเขาจะฆ่าฉันเหรอ
จ้า
มันเป็นสูตรของเขาแหละ
ใช่
เรา เราก็คือถ้ามาบางคนถ้ากลัวเผ็ดมาก ก็บอกเขาให้เบาลงหน่อยแต่ฉันอยากทดสอบ
อืม
นะ
คำแรกก็
มาแล้ว เฮ้ย เฮ้ยใกล้เลย
อ่ารอบนี้พี่ต้อยไปเดินแทนแล้วเดินรอบร้าน
เฮ้ย
ลุงใส่อะไรอ่ะ
ไหวไหมเนี่ย เอาละต้อย เป็นไง
ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้แล้วกินไม่ได้
โอ้
เฮ้ย เอาแล้วมึง
คือมันต้องมีคนหนึ่งเป็นอย่างนี้เหรอ
ทุกอย่างมันไม่มีการเฟกนะครับอันนี้คือแบบ นี่เธอกินคำแรกหรือเปล่า อันนี้ไม่ใช่กูละคราวนี้กูกูกูรอดแล้วกูรอดวันนี้กูรอด เธอเธอกินจีก่อนเลยไปน้องจีเนี่ย G Formula เนี่ยเอาก่อนเลย อืมอืมโอเค เฮ้ยเอาแล้วอาการเดียวกันเลยเฮีย จะเป็นลมเปล่า หืม เป็นเอ้ากินทำไมอ่ะ เดี๋ยวนุ่มไป นู่นนู่นนู่นจระเข้น้ำมันหอยสองร้อย
อ๋อน้องไม่ได้
ไม่ได้ ไม่เอาแล้ว หุยปกติสู้ไม่ถอยคราวที่แล้วก็สู้ไม่ถอย
เด็กๆห้ามลอกเลียนแบบ
ไม่ได้เลยเด็กห้ามมากิน โอ้โห
กินไข่ตุ๋นดีกว่า
ใส่ถุงทำไมล่ะทีมงานก็กินไปดิ
บอกว่ากินไข่ตุ๋นดีกว่า
อ๋อนึกว่าใส่ถุงดีกว่าเป็นไงเป็นไงดูดูดูเหงื่อนี่นี่สองคำนี่กูยังขนาดนี้เลยดูดิ
ฉันนั้นเหงื่อจะไม่ออกแต่ว่าจะเป็นลมเลย
เธอต้องกินนี่เลยดูตอนนี้ดิจากเสื้อแห้งๆอ่ะ
ข้างหลังข้างหลัง
หลังนี่มาอีกแล้ว แต่วันนี้ฉันไม่ลุกหนีเธอแน่นอน กูแดกปลาดุกดีกว่า จระเข้ก็ได้วะนี่จระเข้น้ำมันหอย ปลาดุกหน่อยโอ้โหตายแล้วกู
อืมจะหน้ามืดเลย
โอ้ย ตายแล้ว คุณถามว่าอร่อยไหม รสชาติจัดจ้าน ถ้าเป็นคนปกติ รสเผ็ดลงนิดนึงนะอร่อยแต่อย่างเงี้ยสำหรับผมนะ
มัน
ผมว่ามันรุนแรงมาก
มันมีความสะใจ
อืม สะใจไหมไม่กินอีกคำอ่ะคุณฉันกินอะไรดีวะปลาดุกดีกว่า
เออช้อนทำไมหลายคันยังเลยในจานเนี่ย
นั่นน่ะสิก็ไอ้นี่ยังคาไว้อยู่ <laughs> ไม่กล้า กลัว อืมดีกว่าครั้งที่แล้ว คือร้านเนี้ยเขาร้านเก่าแก่ ข้างในก็เป็นสวนเป็นเป็นป่า อยู่ตีนสะพานพระรามห้าสบายสบาย ไหวไหมเนี่ย
จะถอดแว่น
เฮ้ยเอาแล้ว มันมาแบบคราวที่แล้วเลยใช่ไหม อาการเหมือนฉันเลยใช่ไหมเอออย่างนี้น่าค่อยชั่วไปเฮ้ยเออ
นี่เรามาถึงขั้นเรากินอันนี้แล้วเหรอ
อันนี้อะไรแล้วเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ย
ไก่คั่วเกลือครับอันนั้นสามชั้นน้ำปลาครับ
ไก่คั่วเกลือ เออเออเออต้อยนี่อันนี้ถ้าถ้าจะดี เออเอา มาแล้วต้องชิมไม่หมด เดี๋ยวปลาดุกเลี้ยวไม่หมดเลย
ทั้งปากกินได้แต่น้ำน้ำของเขาข้นมาก
อืม เหรอ
เครื่องแกงแบบ แบบว่าน้ำปกติจะไม่เนี่ยข้นแบบ
อือ
ข้นคัก
เราเคยไปกินกะเพรานรกที่ครัวคุณน้อยดอนมะกอกจังหวัดเพชรบุรี
อืม
นี่เขาก็กินเรื่อยๆเลยผมก็กินได้สู้ได้
มันก็เผ็ดมากนะเผ็ดคนเผ็ดคนละอย่าง
อืม เพราะนั้นเป็นกะเพราพริกแห้งมันจะมามาช้าแต่ว่าอยู่นาน
อืม ใช่
แต่อันเนี้ย กะเพราสมเกียรติเนี่ยมาเลยและนานกว่า
คำแรกก็ไม่ต้องตั้งตัวเลย
คืออย่าล้อเล่นกับมันนะอันนี้เป็นคำเตือนจากผมเลยนะ คืออย่าล้อเล่นกับเมนูนี้ของร้านนี้แต่ถ้าใครอยากกินเพื่อพิสูจน์ว่ามันเป็นยังไง ก็ลองมาดูแต่ว่าถ้าจะกินเอาอร่อยสำหรับผมนะคราวหน้าให้แกลดเผ็ดลงหน่อยอันนี้ยอมจริงขอขอเลยว่ายอม
หมอบหมอบ
มอบมอบมอบตัวกะเพรานี่ก็ยังเป็นหนึ่งในตำนาน ตำนานและตลอดไปสำหรับร้านนี้ สำหรับกะเพรา
แต่ก็อยากกินอีกแต่กลัวกลัวไม่ไหว
อย่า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 หาเรื่อง เธอมันยังอ่อนหัด กับโลก อย่าเพิ่งเห้า โอ้ย
อือหือ
อืม
แปะเป็นไอ้นี่ไปเลย
หายปวดท้องยัง
ดีดีขึ้นกินอันอื่น
อืม
กินมะพร้าวหมดเลย
ยังไม่พอเหรอ <laughs> ได้ถ้าเธอสั่ง ฉันพร้อม ที่จะ
อืม
อ้าวฉันบอกแล้วฉัน ฉันไปดูแลตัวเองมาดีเพราะนั้นฉันมั่นใจ แต่เขาไม่ได้บ้ามากนะ เอาเพียวๆไหม
ไม่เอา
ฉันก็ไม่เอา
<laughs> โอ้เรามานั่งอย่างนี้กันแล้ว
<laughs> โอ้โหมาอีกแล้วขึ้น
เราหันไปโอ้
หมดหมดแล้วชีวิต มันไม่เหลืออะไรแล้ว
อะไร
นี่ไงเห็นไหม ดัน เนี่ยเขาต้องใส่สมุนไพรอะไรบางอย่าง
เพราะ
ที่มันทำให้แบบ
มันร้อนขึ้นมาเลยอ่ะ
มันร้อนเผ็ดร้อนได้นานขนาดนี้แล้วก็ลมตีได้เร็วขนาดนี้
จุกท้องขึ้นมาเลย
อืมไปยัง ไป เจอกันคลิปหน้าหม่อมถนัดแดก ภูทรมาแล้วจ้า
อืม
เออ อืม
มาขาดจนมา
อืมเอา
เดี๋ยวทีมงานไม่ได้กิน
<laughs> เฮ้ย
แหมมีห่วงก็นะ
ปฏิเสธ ปฏิเสธ สบายสบายไปแล้วครับสวัสดีครับ
<laughs>
เปิดมา YouTube ไม่รู้จะดูรายการอะไรมาดูนี่ มีพิธีกรน่ารักตัวอ้วนและแถมมีแกมันอ้วนดี จะแดกขนมจะแดกลูกอมจะแดกโกโก้ก็ยังมี จะแดกอะไรแล้วเขาจะพาไปลอง คติของเขาคือยอมพุงแตกและดีกว่าแดกไม่เป็น จะแดกอันนู้นจะแดกอันนี้จะแดกเข้าไปไม่ใจเย็น น้ำจิ้มซีฟู้ดผสมวาซาบิวาซาบยังไงครับ แดกแมงเข้าไปขึ้นสมองเลยซาดกับหม่อมถนัดแดก